โอเคนะคะก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะในนาม garrygodTV นะคะทุกคนพอดีว่าเมื่อกี้ 15 นาทีแล้วนะทุกคนถ้ามันไม่ครบ15 นาที ถ้ามันเลย15 นาทีผมก็ลงคลิปไม่ได้แล้วนะ เอาแล้วปกติมันไม่เต้นด้วยโอ้โหมันปิดแล้วอ่ะโอ้โห
นี่
อะไรอ่ะโอ้โหอดเลย
ได้ มาแล้วมากินแล้วนี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่
สอนเหรอ
ความหวังเป็นไงบ้าง
โอ้ น่าเบื่ออ่ะอ๋อ
ก็อย่างที่เห็น
เดี๋ยวมันนอนเลย
มือลอย
เฮ้ย
ซึม
ทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะ
มันก็ไม่ต่างหน่อย
ชิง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  ชิงชิงช้ามันก็พอเอง
งานนี้คงให้ฟ้าช่วยได้ นอกจากคุณฟ้า
ผีหลอก ชิงชิงชิงช้า
เออ
เอง
ตกลงฉันชอบใครกันแน่
เออ
วันนี้ฟ้ามีความสุขตั้งแต่เริ่ม
เดี๋ยว ผีหลอก
ฟ้ารู้ว่าภูมิ
เอ้
เดี๋ยวผี
มี
ย
มาละ
อีก
เล่นหน่อยสักหน่อย
ไอ้ยาหมองที่ลือซื้อนั่นน่ะมันมาอีกแล้วเปล่า
เล่นหน่อยก็แล้วกันผี ขอบคุณนะครับ ขอบคุณโอ้โห
ทำไมทำไมนั่นเหรอ
โอ้โหนี่ดู
สีเหลืองของลือดีไอ้นี่ยังไม่เป็น
สเต็ป มึงบินไปถึงขนาดนี้
เหรอ
แรกที่
สับปะรดเลย
เหรอ
ฟ้ายังไม่พึมพำปฏิเสธ
ขนาดพันนะ
เหรอ
คือตอนนั้นฟ้ารู้สึกแย่มากๆเลยค่ะ
ยัง ไม่รู้จักดีเลย
เหรอ
เอาเอาเอา
อืม ไอ้นั่นน่ะดี
เอาไอ้เหี้ย
พอภูมิเปลี่ยนตัวเอง
ปลอมเนี่ยเหรอ
จากคนที่เคยเย็น
อืม
เหรอเดี๋ยวนี้มันก็ปลอมกัน
ชา กลายเป็นคนที่อบอุ่น
ที่ว่าน่าจะเป็นของปลอมนะ
เย็น
แต่ว่าถ้าจะซื้อใหม่นี่นะซื้อไอ้
แถมยังซื่ออีกต่างหาก รู้ตัวไหมคะภูมิ
อืม
หยุด
ยาหม่อง
หยุด
ว่าฟ้ารักภูมิ
ตาถ้วยทองดีกว่า
โอ้ยหยุด เอาเฮ้ยเฮ้ยเอาน่ะ
อืม
นั่นน่ะแน่นอน
เป็นไงออฟฟี่อันน่ะ
อืม
นี่ถ้าจะซื้อให้ว่าอย่าง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นไง
โอ้ย ขนาดขวดอย่างนี้อ่ะ
ต้องไปป่า
ได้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 เดี๋ยว
เล็กกว่านี่นะ
ได้ได้
กระโดดข้ามได้แล้วกูเอา
นี่จะหมดละ
แบบไหนก็ได้ขอแค่
โอ้
ไอ้นี่
ภูมิเป็น
โอ้
ไม่เป็นสับปะรดเลย
ภูมิแบบนี้ค่ะ
ว่าผีหลอกจริงๆนั่นแหละความจริงกูหยุดนานแล้วนะ
ฟ้าชอบ
เฮ้ยมึงช้ามึง
ตาแหวง
ไม่อะเฮ้ยกระโดดอีกกระโดดอีกโอ้โห
แล้วว่าเก็บมาแล้วยังไงวะ
เฮ้ยโย่
ทำไมไม่
นั่นแหละของกูเนี่ยพอแล้ว
ไม่เราก็ว่ามันน่าจะเป็นของปลอม
พอแล้วเฮ้ยหยุด
เดี๋ยวนี้มัน
กูหยุดตั้งนานแล้วไอ้เวน
คนเรามันเก่ง
คุณฟ้าชอบคุณแสลงมากกว่า
มันไม่ใส่เครื่องอ่ะเจ
จริงช้า หัวด้วย
ไม่ใส่ยา
ชอบภูมิคนนี้ไงคะ
นี่เดี๋ยวผมกระโดดโชว์เลยเป็นไง
คนที่ยืนอยู่ข้างหน้าฟ้าตอนนี้
อาชวม
เอาแต่กำไร
ใช้ความรู้สึกเอาอ่ะ
เออใครจะใช้ต่อ
เฮ้ยเชื่ออ่ะ
ไม่แล้ว
หลบได้อ่ะ
ไม่มีรสชาติ
เกี่ยวกูละ
แล้วไปหาภูมิหรอ
ไปละ
ไฟฟ้า
อ่
ชิงช้าไม่ต้องปัญญา
ไปหา
า
อ่อนนี้ทุกคนโอ้
นักเรียนด้วย
อ่า
ชิงช้าเฮีย
เหมือนไว้ภูมิไม่เหมือนกัน
เอาขี่ม้าได้เลยเหรอ
อ่า
ขี่
อ่า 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 อ่า
อ่ะ กูอยู่กับลุง
อ่า
เป็นเต่างอย
อ่า
ฉันทำยังไงดีให้ฉันใจ
ไม่ทำอะไรของมันแล้วทุกคน
แต่คุณฟ้าคงเกลียดฉันแล้ว
อ่า
บางระจันบางระจันบางระจัน
คุณฟ้าไม่อยากเห็นหน้า
อ่า
นี่เดี๋ยวจะพาม้าไปขี่จะพาม้าไปขี่ไปมา
ฉันอีก ฉันจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้ไหม
ว้า วว้าวว้าว what's up man หยุดกันไม่ยังไงมา
คุณความหวังก็ต้องไปง้อเขาสิคะ
ช่วยชิงช้าหยุดหยุดได้แล้วหยุดได้แล้ว
อ่า
จะให้ฉันไปง้อยังไงล่ะ
หยุดได้นะ
อ่า
หยุด หยุด แม่งยิ่งขี่ยิ่งไม่หยุด อ๋อ
คุณฟ้า
ก็ได้
ฮะ
เห็นคณิตศาสตร์แม่ครูก็ทำส่งกันแล้วนะลูก
ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมครับ
ในหนังสืออ่ะ
คุณไม่ได้ตาฝาดหรอกค่ะ
เพนห้า
นี่ฟ้าเอง
เออทำไมบอสไม่คิดจะทำบ้างอะลูก
โอ้โหกระโดดกระโดดขี่
ฟ้าตั้งใจจะมาเคลียร์เรื่องของ
กระโดดทั่ว
ไปรอสวรรค์วิมานตรงไหนวะ
เราให้รู้เรื่อง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง
ผมขอโทษนะครับคุณฟ้า
ปังปังปังเสียงจริงแม่งหายไปด้วยอ๋อ
ผมไม่พร้อมจะเคลียร์กับคุณฟ้าตอนนี้หรอกครับ
คือมันต้องอยู่ใกล้ไงประเด็นอะ
คุณฟ้ากลับไปเถอะครับ
ยังไงคุณก็ต้องเคลียร์ค่ะ
เอาไว้อีกสักรอบ อ่ะ
เพราะว่าฟ้าคงคบกับคุณที่เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว
เอาไปครับ อันนี้ยิงเสียงดนตรีดิ เราจะได้ป่ะ เสียงดนตรีนะ
ฟ้าตั้งใจจะมาบอกเลิกคุณ
เฮ้ย อ๋อไอ้เชี่ยไม่ใช่กระสุนไม่สับลืม
เพื่อที่จะขอคบกับความหวัง ที่อยู่ในร่างของคุณคนนี้แทน
ไอ้สัส โอ้โหอันนี้มันเป็นจังหวะ
พูดจริงนะครับ
ต้องยิงเป็นจังหวะนี้
ฟ้าได้ลองทบทวนกับตัวเองมาแล้วอะค่ะ
ตึงตึง ตึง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 
ฟ้าพบว่าฟ้าไม่ได้ชอบคุณจำเนียนคนนั้นแล้ว
เสีย
แต่ว่าฟ้าชอบความหวัง ที่อยู่ในร่างคนคนนี้
โอ้ยออกมาได้แล้ว
ที่คอยดูแล take care ฟ้าอย่างดีมาโดยตลอด
โอเค โคตรปวดหัวเลยทุกคน
ฟ้าว่า
หมดละ
ฟ้าชอบคุณความหวังเท่านั้นละค่ะ
สเก็ตบอร์ดจ้า ว้าว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาซ้าย
คุณความหวังคะ
ขวา
คุณความหวัง
เดินทางมาอะไรครับโบราณเขาบอกว่า
ฟังฟ้าอยู่หรือเปล่า
ถ้าเดินทางมาอะไรเราจะโดดเดินล้มครับทุย
ครับคุณฟ้า ผมไม่ได้ฝากใจใช่ไหมครับ
ทำไมบ้านนี้มันป่าช้าจังวะ
ค่ะ
โอ้โห
คุณไม่ได้ฝากใจ
เยอะนะ
คุณฟ้า คุณฟ้าไม่ได้หลอกผมนะครับ
ทำไมตรงนี้มันว่างจังวะ
แล้ว
ดูดิเงียบกริบเลย
ถ้าเกิดว่า
เออ
ผม
เดี๋ยว
กลับร่างเดิมขึ้นมา
เก็บคืออีดอกทองแอบมา
คุณฟ้าจะทำยังไงล่ะครับ
พูดทำไมล่ะกูเนี่ยอ่ะ
ร่างไหนก็ไม่สำคัญหรอกค่ะ
แล้วมึงมาตั้งบ้านไว้อีกแล้วกูนะ
ขอแค่คุณเป็นคุณก็พอ
อ๋ออันนี้คืออะไรคือมันไม่สติอ๋อ
แต่ว่า
รู้อยู่แล้วครับ
คุณฟ้าไม่อายเหรอครับ ที่จะต้องมีแฟนเป็น
ไม่ต้องขับขี่รถ
ชาวนาจนๆอย่างผม
อืม ไม่ค่ะ
ขับขี่รถ
มีแฟนเป็นชาวนาก็ดีซะอีกค่ะ จะได้ มีข้าวกินตลอดไม่ต้องกลัวอด
มาแล้ววะ กูจะขับรถไม่ได้ให้นั่งรถโอเค
เพราะว่า คุณจะปลูกข้าวให้ฟ้ากินทั้งชีวิตเลยค่ะ
คุณเคยขับเกียนชาวบ้านด้วยพี่กว่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยวิ่งวิ่งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ผมจะปลูกข้าวให้คุณฟ้ากินทั้งชีวิตเลยครับ
เลี้ยวซ้าย ขี่ นั่นผมมันเป็นเสียไม่อยากจะโม้อะคือผมอะ คือคน คือแบบมันเล่นอะไรกันอะ
อืม
ไม่อยากจะโม้
อ๋อนี่ครับคุณฟ้าตอนหลังเลิกเรียนนะครับผมก็จะพาขวัญใจนะครับไปกินหญ้ากินน้ำครับ
ทำไมกูรู้สึกมันคนมันน้อยมันไม่สร้างบ้านกันวะ
เห็นตรงนี้ไหมครับ
เออ
ที่เปียกครับ
อันนี้มัน บอกให้สร้างบ้าน ไหนลองดูซิ
เวลาที่คุณผิงไฟนี่ก็
โอ้โห มึงใหญ่ซะขนาดนั้น
เซ็กซี่ดีเหมือนกันนะคะ
ใครจะไปอยู่กับมึงวะไอ้เหี้ย ไม่วันนั้นโอ้จะอะ แล้วกูจะกลับรถยังไง
เออแล้วเด็กคนนี้ค่ะ
นี่กลับรถได้เว้ยไม่งงแล้ว
ที่แก้ผ้าเล่นน้ำอยู่เนี่ยใช่ความหวังไหมคะ
แล้วเมื่อกี้จะกลับรถยังไง งงไหมล่ะ
ใช่ไหมคะ
มันจะแต่งงานกันเฮ้ย
แหมไม่เห็นจะต้องเขินเลยค่ะตอนเด็กๆเนี่ย
ในสวีทกันนะทุกคนนี่ที่ด
คนเราก็จะต้องมีโมเมนต์ที่แบบว่า
ู
โก๊ะๆแก้ผ้าเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารักดีออก
อันแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้โอ้โหเอาละฮะ ดูฮะเย็ดเท่าไหร่เย็ดเย็ด
ชอบแกล้งผมเลย
อืม เวลาคุณเห็นน่ะ น่ารักดีไหมคะ อืม เอามาเลยค่ะ
เย็ดเย็ดเย็ด
อยากดูครับ
มันแตกต่างที่อะไรกูอ่ะ
ขอดูหน่อยอืม
มึ งได้เหรอ
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะซื้อ1 3 4
สวีทกันจริงๆเลยนะ
ปาก
ยืนอยู่แค่สองคนเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ย
ไม่เกรงใจแฟนเก่าเขาเลย
ชอบ1 2 3 4 ปาก
ขอโทษนะครับคุณภูมิ ฉันนะลืมตัวไปหน่อย
แหม
อีกสักรอบ 1 2 3
ฟ้าก็แค่อยากจะทำความรู้จักกับความหวังเขาบ้างนะคะคุณ
ชอบ
ถ้าเปิดโอกาสให้หน่อยจัดเต็มที่เลยนะ มีเมื่อวานแล้วนะ เจ้า
นี่แมวเหรอ
ตาย ดูตอนนี้ดิ
เนี่ยนี่แมวอ่ะ
มากันอยู่ที่ไม้นาแล้วแหละ
โอ้ มันเป็นแมวหรือเป็นเหี้ยอะไรนะโอ้มันตึ๊บเลยกูเอาอยู่ทำไมล่ะ
ปล่อยความหวังไปเถอะ
อ่า
อย่างกับจูออน
ไปดีกว่า จะไปเล่นกัน
ว่าแต่คนอื่นเขา เรงจับไม้จับมือ
ไปละ หญิงไหม
อ่า
ทำไมเท้ามาดูก่อนเลย ไม่เลี้ยงค่ะ
เออเร็วเร็วเร็วอ้าว
อันนี้
ไปกับผัวสิ
อ่า
ไม่น่าเชื่อนะ ว่าสองคนนั้นน่ะ
ขึ้นเลยครับไหน
จะรักกันได้
อ่า
ไม่เห็นจะแปลกเลย ฉันกับเธอ คนละปีที่ยังไม่แพ้ ยังรักกันได้เลย
อ่า
ไอ้เหี้ยจะเซ็นเซอร์ทำกูยัง
อ่า
วันเวลามันผ่านไปเร็วมากเลยนะ
อ่า
ดูสิเนี่ย
อ่า
เผลอแป๊บเดียวต้นข้าวมันก็โตเต็มที่แล้ว
ทุกคน จริง อะไรเนี่ยอะไร
ต่อไปนี้นะ
one thing danger อะไรอาจจะ
ฉันจะใช้ชีวิตชาวนาของฉันให้เต็มที่ที่สุด
เอา เอาเอา เออ โอ้โหไอ้เหี้ยมึงกระโดดถึงขั้นอ่ะเด้อ
อ่า
ฉันจะดูแลนาข้าวของฉันให้ดีที่สุด
อ่า
เอาจริงนะเอา
เป็นครั้งสุดท้าย
มึงโดดถึงจักรวาล
ก่อนที่จะได้ไปดำนา
เยี่ยม
เรากลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมเถอะ
จักรวาล ไอ้เหี้ยโดดได้ถึงได้ไงวะไว้ใจเย็นๆไม่โดดอีก
นั่นสิ
เอาเข้าไปอ่ะโดดเข้าไป สมเลยแล้วสมเลยแล้วสมอะไรโอ้โหไอ้เหี้ยกูหัวแตกแล้วเนี่ย
ภารกิจของเราใกล้เสร็จแล้วนะ
อืม
ไอ้เหี้ยเฮ้ยนั่นรถกูนี่
ฉันก็ทำหน้าที่ให้
ไม่ขี่รถกูบ่ไอ้สายก่อนไปเช็คมันเอง
ภารกิจของเราเสร็จสิ้น
ท่อ
มันก็ไม่ได้เหมือนเก่าแล้ว
อีนะที่เป็นท่อมันนึกว่าไม่ใช่พ่อ
เราสองคนก็
ทำกี่นาทีแล้ว เอา11 นาทีแล้วโอ้โหทำไมไวจังวะ โอ้โหดูดิคู่รักคู่นี้ ไหนดูเลยสิ
ตกลงมันเป็นเรื่องอะไรนะ
โอเคแต่ได้คู่รักแบบนั้นต้องจังเจ๊แต่ไม่เป็นไร
เขาจะบอกคุณได้
ผมไม่มีแฟนก็ดีแล้วเพราะผมอยากโสดไปตลอดชาวะ
เมื่อไหร่ที่ เมล็ดข้าวที่ทองของเจ้า
นั่นแหละชีวิต
ส่องแสงสีทองออกมาเมื่อไหร่
อ่า
อะ เมื่อตอนนั้นกูบอกว่าบ้านโล่ง
เจ้าก็ค่อยกินข้าว
อ่า
แค่นั้น
อะเอาอีกแล้วเหรอ
ข้าก็สามารถที่จะกลับบ้านได้แล้ว
เดี๋ยวนะ อันนี้ผู้หญิงใช่ไหม โคโจชิโนบุ โคโจชิโนบุ โคโจชิโนบุ
อยากให้เห็นวันนั้นเลย
รู้แล้วโจเซียบอกคือใคร คนนี้ครับ ไม่ใช่ละ ที่ตัดต่อคลิปไม่เป็นนะ แล้วคนนี้ล่ะคือบ้านอะไรบ้าง อะไรบ้านผู้ชายอันน่าดี
แล้วถ้าวันหนึ่ง
อันเนี้ยบ้านผู้ชายโอ้โห
ข้าไม่ได้อยู่กับเจ้าแล้วล่ะ
โจโจ้ X
สัญญากับข้าได้ไหม
S
ว่าเจ้าจะดูแลพี่นางสนมนี้ต่อไป
S S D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  O M S
เพื่อข้า
โอ้
X
แล้วผิวสวยแค่หอมไม่พอต้องเนียนด้วย
อ่า
ตอนนี้กาเล่นตัวอะไร
ไวท์โลชั่นหอมกลิ่นซากุระเพื่อผิวที่หอม
กาเหรอทำเนี้ย
YouTube กาลิ
กาใช่ไหม
ใส
กทีวี
ไม่ใช่
ก็เนี่ยนะ
ทำเนี้ย
ไบรท์
คนต้องนับถือเดี๋ยวมีคนปาปนวันกูไม่
กา
ใหม่
ไม่มีนะ
ผิวทั้งสกปรกทั้งหมอง
ความจริงแล้วคนจะเที่ยวบุผมว่า
อ่า
ไมเซล่าวิตามินซีที่มีวิตามินซีและสารไมเซ
คนนะ
อ่
ล่า
รหัสไหน
แม่เหล็กที่ขจัดสิ่งสกปรก
า
เฮ
ความหมองคล้ำ
ลไล
ผิวดูใสทันทีใหม่กาเย่ไมเซ
อ๋อ
อ่
ล่าวิตามินซีการเย่ธรรมชาติในแบบ
อะไรคือ อะไรวะกดกระดิ่งวะกดกระดิ่งวะกดกระดิ่ง
ขอชื่อมึงดิ
า
มาแต่กา
อ่า
กระดิ่ง
ความสนุก
ก็
อ่า
แล้วก็
เออ
มันมีกระดิ่งสักที่ไหน
อ่า
แล้วตรงนี้มันบันไดมันก็ขึ้นได้เนี่ย
เปลี่ยนทุกสูตรด้วยเอนไซม์สกัดธรรมชาติ
เนี่ย
หน้าสองใช้ตัวอะไร
เจ้าของบ้านอยู่บ้านไปเอาแล้วก็ต้อง
อ่
และดูแล
หน้าสาม
จะเติบโต
หน้าสองอ่ะ
เจ้าของบ้านอยู่
พร้อมเอนไซม์ที่เป็นมิตรต่อโลก
มึงใช้ตัวอะไร
เฮ้ยมาอยู่ด้วย
รสองุ่น ใหม่
จริงดิ
มอสผสมอะโลเวรา
ใครเจอผมอ่ะเป็น FC ทุกคน
ราคาพิเศษ
อ๋อ
หรือว่าเป็นไม่ใช่ FC อาจจะเป็นพลังงานบางอย่าง ก็เป็นได้ ว่า
ตัวใหญ่
อ่า
A ตัวใหญ่ S ตัวเล็ก
ร้องไห้ทำไมทุกคนร้องไห้เพื่อ
A ตัวเล็ก
วิ่งเข้าไปโอ้โห
Y ตัวเล็ก <laughs> อาชยะ A ตัวใหญ่นะ
มัน ร้องไห้หาแมวเลี้ยงมันก็เลี้ยงสิครับคุณ
ใช่
คิดว่าผมขับรถเนี่ยเพลินมากเลยนะทุกคน
S
ขับรถก็เพลินเหมือนกันได้นะครับทุกคน
เออ
ความรัก
ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะเอ้ยไม่ใช่ละ
A S A
เฮ้ย
Y A
มันโรงเรียนนี่ นึกถึงสมัยตอน มัธยม เนี่ยแต่ตอนนี้อยู่ป.6 ไอ้สัส
ไอ้ตายอ่ะ
ไม่ถึงมัธยม สมมติไว้กัน นึกถึงตั้งแต่อนุบาลยันมัธยม
ข้างหน้า ชื่ออะ
คิดถึงโรงเรียนมากเลย เราเล่นไปดีกว่าแต่กูเจอครูดุ สตา
ไม่เขียนไม่เสร็จเลยสัตว์มีคนถาม
เฮ้ย ไหน
ทำไมวะ ตัว U ตัวใหญ่
ลอง หาแมว
U ตัวใหญ่ U ตัวใหญ่
การยากทำยังไงก็ไม่หาย
T A
ช่วยลดเลือนริ้วร อยร่องลึกผิวดูนุ่มเด้ง
ดี
ไปดีกว่าไปดีกว่านั่นนะนั่นนั่นนะ
นำ โปรเอ็กซ์บายโอเล
เรียน
ไว้ในแต่ละวันอาจทำให้ผมอ่อนแอขาดร่วงง่ายหยุดทำร้ายผมขาดร่วงด้วยใหม่โดฟ
บ้านที่24 เดี๋ยวบ้านที่
บอกยี่หมู
ผสมไมเซลาและแคลเซียมคอมเพล็กซ์
23 24บ้านที่24ข้างบน
คู่159 บาท
เออบอกอยู่ข้างบนนั่น ใช่เหรอมันใช่เหรอ เราเดินได้เยี่ยวเหมียว โอเคเหรอ โอ้โหบ้านที่24บ้านที่24พ่อมึงยังไม่เห็นเจอเลย ขึ้นดิ อย่าให้ต้องเรื่องมาก วิ่งวิ่งวิ่งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายหักมุมเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงดิ่งเลี้ยวข้างหลังตรงเป๊ก ฮะที่ตรงเลยนะ ตรงเป๊ก เฮ้ยวันนี้มันเว้นเวทวันเวท เอสเดย์ Monday Tuesday Wednesday ใช่ป่าวะ มีใครรู้บ้างผม
Normal
จำไม่ได้ครับ
ใหม่
Monday Tuesday Wednesday ทำอะไรอ่ะ
อะไร อะไรนี่
อะไรนี่ มันขึ้นไปทำอะไรอ่ะขึ้นไปไม่ได้ มันขึ้นไปทำอะไร
ทำไหนก็ได้
เฮ้ย มันร่องหนทุกคนเฮ้ย เฮ้ยจะ ฮะ อ๋อ
เดี๋ยวกูเล่นเอา
ห้องพยาบาลว่างั้น
เหรียญได้ชุดโซโย
ไอ้ตรงนี้ไม่รู้อ่ะ รู้อะไรหรอ
สนุกดีออก
ได้ชุดเนี่ยอะไร
ไม่จะไม่รู้อ่ะทุกคน
โซโยอ่ะ
เพื่อนบ้านกันด้วย
อ๋อ คืออะไรเนี่ยโอ้ยจะพึ่งโอ้ย
เออ
โอ้ยอ๋อฐานลับ
ไม่ได้ชุดได้ตัว
มึงไปทำขาดมาให้ใหม่เด้อ เอาไปเลย นาที่ฉันเคยตามหากูขึ้นไม่ได้เลย
กูเหมือนกันกูเลย เออ
เราตู้ตายเองอ่ะ เฮ้ย กระโดดนั่นนะ เป็นไงกระโดดกระโดดทุกปีอ่ะ
ไม่เห็นชื่อ
ใครวะ โอ้ยมันชื่ออะไรคนนั้นอ่ะเอาไว้จำไม่ได้ ไปตามกดไลค์เธอในไอจี ดูตัวอีกทีพอไปอาร์เฟรนไม่ใช่ละ ข้างรักเธอจะเป็นไมเก เดี๋ยวหาก่อน โอ้คน ทุกคนครับใครอยากให้ผมหาผู้หญิงก็เม้นมาได้นะครับทุกคน เดี๋ยว
ออกไปแล้ว แล้วก็หาย
ยิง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 ปืนปืน
พ่อหนูว่าเป็นจริงๆค่ะ คือ พ่อหนูอะอยากจะชดใช้ความผิดก็เลยอยากจะทำอะไรดีๆเพื่อชาวบ้านบ้าง
ยิงยิงปืน
อ๋อ ช่างฟังกลับตัวกลับใจแล้วอยากจะเป็นพ่อฟ้ากับผมนะ
เสียงเกล ไอ้คือใครวะ ก็
สั้น
ดึงกระดึงกระดึงกระดึงไม่มีใครอยู่ขอบคุณครับผม ยา
ให้ดูกันนะว่าคืออะไร มานี่
มาอยู่ทำไมอ่ะ
นี่
ไอ โลกจิตนะแก
ข้าวพร้อมเกี่ยวแล้วนะ เห็นปะ
อ้าวเชี่ยมึงจะพากูไปทำไมเลยเวน
เราไม่ได้กลับบ้านเลยวันนี้
ถ้าฝูงถามที่เราตัวพิเศษเลย
ฉันจะได้กลับบ้านสักที
อ้าวนักแกเพิ่มนักแกเพิ่ม
ชีฟรู้ซึ้งเลยว่า
แถวนี้ไม่มีไฟไหมครับ
การคิดถึงกลิ่นโคลนสาบควาย มันรู้สึกยังไง เออ ฉันก็คิดถึงบริษัทเหมือนกันนั่นแหละนะ คิดถึงเตียงนุ่มๆด้วย ผมดีใจจริงๆเลยครับคุณภูมิ
หาใครนั่นนะ
แต่ว่า มันดีใจไม่พูดถึงยังไงก็ไม่รู้นะ นายดีใจจริงๆเหรอ
ไม่ ไม่อย่าตีกู เฮ้ยทุกคน เฮ้ยไม่วิ่งวิ่งวิ่งไม่อย่างนี้ต้อง หยุดความสงบโอ้มารุปปปปปปปโอ้มารุปปปปปวิ่งเรียบร้อยไม่ตายด้วย ตายยากตายยากตายยากดิ เสียงกระบอก อ๋อสงสัยมันใส่แมส
คุณฟ้าครับ คือคุณภูมิโทรมาบอกครับว่าพรุ่งนี้จะเกี่ยวข้าวแล้ว
ใช่
จริงเหรอคะ
Can you be my brother brother ไอเคีย
ข อฟ้าไปดูการเกี่ยวข้าวด้วยคนได้ไหมคะ
ได้
นี่คือใครคนนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาคุณฟ้าไปดูเอง
เออแล้วจะสลับร่างอะไรกันยังไงอะคะฟ้าอยากเห็นจังเลยอะค่ะ
มัน จะบอกว่ามึงอะ
ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับคุณฟ้า
น่า
แต่เทพสายข้าวเคยบอกกับผมว่า
จริงมากเลย แล้ว
ถ้าคุณภูมิปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จ แล้ว เมล็ดข้าวก็จะเปลี่ยนเป็นสีทอง
เรียบร้อย ว่ากูบักเลยเอ้ยแต่ไม่เป็นไร
หลังจากนั้น คุณฟ้าครับ
เล่นเลยอ่ะ
ก็จะสลับร่างกันแล้ว
โห
เล่นอะไรเบิร์ด
ฟ้าไม่คิดมาก่อนเลยนะคะว่าชีวิตต้องมาเจออะไรแบบเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ยไม่เป็นไรของมันอ่ะ
เออ
เฮ้ย
คุณฟ้าครับ
เฮ้ย
ถ้าเกิดว่า
อะ
ผมต้องกลับไปอยู่ร่างเดิมของตัวเองจริงๆแล้วคุณฟ้า จะรับได้จริงๆเหรอครับ
แบบไหนก็ได้ค่ะ ขอให้คุณน่ารักแบบนี้ก็พอ
เออฆ่าคน
ขอบคุณนะครับคุณฟ้า
นี้
เออ
ในที่สุด
เปิดฆ่าคนเหรอ
คนที่ฉันหลอกใช้ก็ มาถึงสักทีนะ
เฮ้ย เหมือนผมจะโดนผีสิงนะทุกคน
ว่าคนอย่างฉันก็
โอ้ย
สามารถทำได้
ไม่ใช่ละ มันทำท่าอย่างนั้นมันวะ
เป็นถึงซีอีโอบริษัทข้าว แต่ ไม่เคยได้ลงมาใกล้ชิดกับข้าวนาแบบนี้มาก่อน
หาก่อน
แต่จะว่าไป ฉันก็โชคดีนะ
ดักฟิปอันนะ
ที่ได้รู้กันไปมา
แฮปปี้แอนตี้
เห็นข้าวที่ตัวเองปลูกค่อยๆโตขึ้นโตขึ้น ถ้าเป็นซีอีโอคนอื่นๆคงไม่มีโอกาสแบบนี้หรอก
โอ้ยเป็นอะไรของฉันเนี่ยอ๋อ
ข้าดีใจนะ
ทำไม หน้าของฉันอ๋อ
ที่เจ้าคิดได้
เตอร์มา
อ๋อจะแปลงร่างแล้วทุกคนอ๋อผมจะแปลงร่างแล้วช่วยผมด้วยอ๋อ
แล้ว ถ้าเจ้ากลับร่างเดิมไปแล้ว
อ๋อ
เจ้าคิดว่าจะทำอะไร
อ๋อ
ฉันก็ต้องกลับกรุงเทพสิ
อ๋อ
โอ้ยเยี่ยมดีกูเจ็บ
ไปดูแลงานที่บริษัท
เจอไหนดีวะ
ไม่เห็นว่า
โดนผีเข้า
จะมีการส่งขายข้าวล็อตใหญ่
เจอไหนดี
เราอยากจะเล่าให้ข้าฟังอยู่เหมือนกัน
คือคน เหมือนกูเล่นคนเดียวอ่ะเออ
เอ๊ะกูดาวด้วย
โอ้ยทุก
โดย
ถ้าเราทำ
คนโอ
ของ
สัญญา
้ย
ฟรีนะ
ข้าวมะลิสำเร็จ เราก็จะสามารถส่งออกข้าวได้อีกตั้งเยอะ
มันห้อง
ดีจัง ชาวนาทุกๆคนเนี่ย
โอ้
จะได้ลืมตาอ้าปากกันได้สักที
ย แฮป
ข้าว
อยู่ในไหนของกูเนี่ยเฮ้ย
ไอ้กูก็มีนะไม่อยาก
เอาหน้าเรารอมันกูมา
ขอบคุณนะ
โอ้โหคุณนี่นะ
หน้าเรารอ
ที่คอยช่วยเหลือฉันมาตลอด
ข้าก็ต้องขอโทษเจ้าเหมือนกัน
ค่าความเชี่ยวชาญนี่อย่างโหด
อะไรอะไอศครีม
ที่ ข้าทำให้ชีวิตของเจ้าวุ่นวายแบบนี้
ค่าความเชี่ยวชาญ
ไอ ศครีม 1685452 3
แต่
ถ้าเธอไม่ทำแบบนี้นะ
ทุกคนครับ ไปแทงหวยกันได้ครับ
ฝากด้วย
ไอศครีม165 168545253 เอ้ย523ไปแทงกันได้เลยทุกคน
ชาวนา เขาก็ต้องเดือดร้อน
ผมทิ้งลิงก์ไว้ไม่ใช่ละ
ไม่มีที่ดินทำกินอย่าง
เอาให้ยืนนิ่งทำไม
คนบ้านจะแทงหวย
ยืนนิ่งก็มา
เอาเข้าบ้านเขาไปเลย
มันเป็นหน้าที่ของข้าอยู่แล้ว
โอ๊ย แอบเข้าบ้าน คือต้องทำเป็นนี่ดิ
เอาเฮ้ย ไม่มีดาว
ใส่ครับใส่ครับคุณครับจับเอ้ยไม่ใช่
แต่ข้าวฉัน
เอาสวัสดีครับ
ของเธอจะเป็นหลักนะ
อันนี้
ครับผมโอ้ไม่ใช่ไอ้นี่
จริง
กูดองไอ้นี่
สวัสดีครับ
แล้วถ้าวันหนึ่ง
กูดองบัตร
ข้าไม่ได้อยู่กับเจ้าแล้วล่ะ
ไม่ทราบว่าเป็นใครหรอครับ
เอ้ากลับมาที่เดิม
สัญญากับข้าได้ไหม
ไปลือนี่
ว่าเจ้าจะดูแลที่นาผืน
เอาเฮ้ยคิดเองเลย
เดี๋ยวมึง
นี้ต่อไป
โดนจับ
ไว้กู
ให้ข้า
ตัว
เอ้า
มึงโดนจับ
กัน
ท่าไหนนะ มันจะหากันสนิกอะไร
ไปจากฉันหรอก
ย่องย่อง
ไม่มี
โอ้ยเกือบโดนบล็อกแล้ว
หาเจ้าเล่น
นี่กูไม่ไหวนะวันนี้
ๆใส่หม้อมาดีกว่า
ไปเลยครับ
โอ้ยเข้าเต็ม
เก็บอาหาร
เราทำต้องทำเป็นคือเขิม คือมึงอ่ะจะถือไปทำอะไรล่ะ หอยสัตว์เอาจิ
เอาเฮ้ย
เอา เอออยู่ นี่เป็นของมึงเนี่ย ทำไมเราทำอ่ะ
ถึงเหรอเอาเฮ้ย
เฮ้ย มึงเผาบ้านกู เฮ้ยไอ้ที่มึงเผาบ้านกูเฮ้ยมึงไปไหนเฮ้ยเฮ้ย มึงเผาบ้านกูเหรอได้ได้เดี๋ยวมึงเจอกูเอ้ย บ้านมันอยู่แถวนี้เปล่าวะ
เอาเฮ้ยไม่ติด
เดี๋ยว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 
เออเข้าหนึ่ง
บ้านมันอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะ
จากวิธีใส่ตามสายตามเหรอ
เออ
ตีด้วยตาตอง
ทำไม
รังสี UV ที่เจอในแต่ละวันทำร้ายผิวได้มากถึง 75%ช่วยปกป้องผิวของคุณ
ทำไมมึง อ้าวกระสุน สุนหมด วิ่ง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 
ไนอาซินาไมด์ช่วยลดเลือนความหมองคล้ำด่างดำทันที
รักที่ฉันเคยตามหาอ้าวจะเข้าได้เฉยไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าเอ้ย
นี้
เอาเพื่อน
เฮ้ยชิ แอบขโมยบ้านฮึบฮึบ กระโดดกระโดดกระโดดรถเต้นเฮ้ยชิบหายชิบหายหาก่อน
เอา ไม่เตะมึงใช้สกิลแต่คำนี้
ทำใจกันทำใจ เดี๋ยวนะเข้าบ้านยังไงเข้าตรงนี้ยังไง
ไปโว้ย
อยู่ท้าย
เอา ไอ้เหี้ยทีมเขาแม่งไม่มีแท้จริงว่ะไอ้แท้ง
เออ
ตบไม่ตายไม่ยังดึงนะ ไอ้กูไม่เกี่ยวมันโหดเอง
เขาเป็นไร เออไม่ทราบว่าเป็นอะไร คือถามเนี่ย หรือว่าเป็นคนแปลกหน้าที่จะมา เอาบ้านกู ฮะ โอเคเขาอยู่ที่นี่